สวัสดีครับก็ทำกะหล่ำปีผัดน้ำปลากันมาบ่อยๆแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาเพิ่มปลากระป๋องเพิ่มความอร่อยความนุ่มนวล เผ็ดจิ๊ดจ๊าดนิดๆ กะหล่ำปีก็จะมาหั่นนะครับ หั่นอีกครึ่งหนึ่ง เอาตรงใจเขาออกไป แล้วก็หั่นตรงนี้ครึ่งหนึ่ง โอเค มา เสร็จแล้วเราจะมาแยกกัน แยกออกไป แช่น้ำไว้10 นาทีนะครับ พริกตบนะครับ กระเทียม ปลากระป๋องนี่ก็จะเป็นปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศตากัปตันเรือนะครับ ใส่ถ้วยไปรอไว้เลย หมด กะหล่ำปลีเนี่ยก็ต้องผัดด้วยไฟแรงนะครับเพราะว่าเขาจะได้ หอมกลิ่นกระทะ ไฟแรงเลย น้ำมันร้อนแล้ว ใส่เลย แล้วก็ตามด้วยปลากระป๋องนะครับ ใส่ลงไป การปรุงรสก็น้ำปลา นิดหน่อย แล้วก็จะมีน้ำตาลด้วย โอเค ใส่ได้แล้วนะครับก็พอเลย กะหล่ำปลีผัดปลากระป๋องพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับสีสันก็ หน้าตาน่ากินมาก แบบนี้ กะหล่ำปลีผัดปลากระป๋องขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ โอ้มาที่หน้า พอนี่นะครับปลาหนึ่งตัวเลยนะครับปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศ กะหล่ำปลีเนี่ยผัดแบบ หอมๆกรอบๆนะครับ อ๋อเป่าก่อนเป่าก่อน ไปครับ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 โอ้ กินแบบสบายๆนะครับชิวๆ พริกก็ตบพอมีเป็นเผ็ดๆนะครับก็ไม่ได้ สับละเอียดอะไรมากมายนะไม่เผ็ดเท่าไหร่ เผ็ดไหมครับเผ็ดไหมครับ ไม่เผ็ดไม่เผ็ดนี่นะง่ายๆนะครับเด็กกินได้แต่ปามี่ก็ไม่เด็กแล้วนะมีแฟนแล้ว <laughs>